วันนี้มาบ้านเฮเนาะเบิ่งมาบ้านสิได้บอลมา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 ลุ้นอะไรไหมลงมาลงเลยดิงนักแต่บ้านเฮเด้อพี่น้องโอ้เลย์ยา โอ้ได้เว้ย <laughs> แจ้วแจ้วดูโ <laughs> อ้โหมาให <Okay. S 3> ้ดูโอเคมี่สองน้ำมันตีปกติมาที่สองแล้วที่สองแล้ chéo chéo đâu <coughs> chéo. Oh, ho, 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 chéo chéo đi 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 hả sai đấy đâu đốt đốt Chắc mình nhìn bò đi cái hoa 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 Ô, hoa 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 ลุนรุนรุนุน,นเรียบร้อยนี่ดงแจว้วหมนัมนหมันมันนี้หมนันนี่ก็คือผลงานมันนี้เนาะท่านู้สมแจว้วสีโตสีโตนะแจว้วแจว้ว เห็นสุดนะเห็นลาบเลยตรงนี้นะคลิปนี้ก็บมี่ยังไงเนาะบานเฮให้พี่ให้น้องในเบิ่งเนาะโอ้ไก่